ปัญหาของตำรวจที่นี่ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคอ้วน เรื่องตำรวจลงพุง และก็ จากการวิจัยเนี่ยจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยอาชีพตำรวจเนี่ยเป็นอาชีพที่มีการฆ่าตัวตาย มากที่สุดสูงกว่าประชาชนโดยทั่วไปครับ ก็เวลาว่างก็ชวนกันมาดื่มเหล้ามาสูบบุหรี่คุยกัน ไม่เกิดประโยชน์ครับ แล้วก็จะเกิดปัญหาทางด้านทางกายขึ้นมานะครับ แล้วมันจะทำให้ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น มันก็จะนำไปสู่ความเครียดในครอบครัว แล้วก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานในบริการประชาชนเนี่ย ไม่ดีเท่าที่ควร มันก็จะเกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีกับองค์กร
ข่าวดีจะดัง ครับผม
ตำรวจแทบทุกคนเนี่ยจะมีโรคประจำตัวนะครับ โดยเฉพาะโรค เบาหวานโรคความดันโรคไขมัน ในเส้นเลือดสูงเนี่ย เราก็บอกเลยนะครับว่าถ้าเราไม่แก้ไขเนี่ยปัญหาเนี้ย มันก็จะลุกลามนะครับมันจะไม่หายไปหากเราไม่ทำอะไรสักอย่าง ก็ถึงจะต้องมีโครงการ ให้เขารู้ว่าเขาควรจะต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับ แล้วก็ ในเมื่อโรงพักเราเนี่ย พอจะมีพื้นที่ ว่างจำนวนหนึ่งเราก็ทำเป็นแปลงผักนะครับ ทำเป็นบ่อปลาแล้วก็เลี้ยงไก่นะครับ
เราปลูกคนเดียวกินตึงหมู่ครับผม
ผมปลูกเองครับผม
ไก่ก็ไม่ต้องซื้อครับผม
เราจะมั่วกันเรื่องดื่มเหล้าใช่ไหมฮะกลับมาใช้เวลาว่างในแปลงผักหรือออกกำลังกายฮะให้อาหารปลาลักษณะนี้ครับ ทำให้ลดจำนวน เวลาว่างที่จะคิดถึงคนที่เลิกบุหรี่มาใช่ไหมครับจะได้ไม่ต้องกลับไปสูบบุหรี่อีก
ผมบอกว่าอย่างน้อยถ้าคุณ ขี่จักรยานมาทำงานเนี่ยหนึ่งมันก็ตัดปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายสองมันก็จะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นและอีกอย่างสำหรับคนที่บ้านไม่ไกลมากเกินไปเนี่ยพอที่จะขี่จักรยานมาทำงานได้ก็ควรจะขี่จักรยาน ซึ่งเขาก็ปฏิบัติตามแล้วก็เกิดผลดี
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ ผู้กำกับ ขึ้นไปที่ว่าเห็นความสำคัญในโครงการนี้เป็นห่วงสุขภาพร่างกายลูกน้อง ในการที่จะได้รับประทานผักปลอดสารพิษ โครงการปั่นจักรยานเพื่อเป็นการออกกำลังกาย
ตอนนี้เรื่องเลี้ยงไก่นะฮะเลี้ยงไก่เนี่ยก็มีตำรวจเนี่ยเริ่มเอาไปทำที่บ้านละมีชาวบ้านเนี่ยที่มาติดต่อราชการแล้วเห็นเนี่ยก็เคยเราเคยได้รับคำชมมากมายครับว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็จะเกิดภาพลักษณ์ที่ดีกับเราก็จะเชื่อมั่นว่าเราเนี่ยน่าจะเป็นตำรวจที่ดีในชุมชนนี้ครับ
โรงพักอำเภอจอมทองนี่ก็ มีการปลูกผัก สวนครัวเก็บกินได้ครับ มีขุดบ่อเลี้ยงปลา ถ้าโรงพัก ที่อื่นครับถ้าทำแบบโรงพักจอมทองนี่ก็ดีเหมือนกันครับ
ในเมื่อเพื่อนร่วมงานหรือว่า คนใกล้ชิดเราไม่สูบบุหรี่หรือว่าไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย เรา ก็ มีพื้นที่ให้หายใจได้สะดวกยิ่งขึ้นก็คือไม่ต้องเจอควันบุหรี่ที่ คนทั่วไปก็รู้สึกว่ารังเกียจครับผมก็เวลาเดินไปไหนตามที่ทำงานหรือว่าตามชุมชนตามบ้านเนี่ยก็รู้สึกว่ามันหายใจสะดวกแล้วก็ ไม่เหม็นควันบุหรี่ครับผม
เราถึงจะต้องใช้โครงการนี้เพื่อที่จะ ส่งเสริมให้ตำรวจเนี่ยมีสุขภาพกายสุขภาพจิตแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยก็เป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์แล้วก็ให้เกิด ประโยชน์แก่ประชาชน